สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ได้มาอีกแล้วครับหกโต้ของบ่าวโยครับของบ่าวโยหรือนายหอยโยครับ นี่ครับหกโต้ครับงามๆเลยครับหกโต้ แดงแป๋เลยครับ นี่ครับ นี่นะครับของนายหอยครับ เพิ่งได้มาใหม่มือนี้ครับหกโต้ครับ มีเด็ดสวยๆงามๆครับพิกัดก็อยู่บ้านน้องอึ่งครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ราคาเท่าไหร่ผมสิให้นายหอยเพิ่นบอกเด้อครับเอานายหอยเข้าไป
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับชาวเกษตรกรผู้ฮักงัวฮักควายสุขุมทุกคนครับ
นี่ครับ นี่
กับผมรายงานตัวของเราครับในหอยโยครับผมกามื่อนี้มี หกสาวสวยครับหกสาวสวยมาให้พี่น้องได้เบิ้งได้ชมคือเก่าครับผมมื้อนี้นะครับ โปรโมชั่น ราคา หกสาวสวย
มาทางนี้ นายหอยมาทางนี้ก็ได้ยังมันสิ
นี่นะครับนี่งามๆแดงๆนี่ครับนี่ครับนี่
นี่ละนี่ละ มันสิงาม
หกโต๊ะเลยนะครับ หกโต๊ะนี่เปิดไว้76,000 บาทครับ
76,000 บาทครับ
ส่งฟรีภาคอีสาน
เนี่ยส่งพี่ฝากอีสานด้วยครับ
ภาคอีสานส่งฟรีมาเลยนะครับขันราคานี่ แต่ถ้ารับเอง กะลดได้อีกครับ แต่ค่าให้ส่งกะราคานี่ครับผม
นี่แหละครับ
76,000 บาท นี่
76,000 บาทครับนี่มันเล่ตัวนี้นี่สวยแห้งครับนี่
สวยครับนี่ สวยครับนี่ตัวนี้ งามไทยไง
อ้วนตุปุเลยครับนี่
แม่น
เล่ตัวนี้สวยแห้งอีหลีครับนี่งามแห้งครับ นี่ผมว่า
สวย
บ่แม่นเล่นี่เล่พันใหญ่บ่
กินเก่ง แม่นครับแม่น
นี่มันผมว่ามันสิพันใหญ่เลยครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่
นี่ใหญ่อีหลีครับนี่เฉพาะตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับ
แม่เพิ่นใหญ่ แม่นตัวนี้
นี่คุ้มเลยนี่ครับ นี่ครับคุ้มเลยครับ
กินหญ้าเก่งครับรับประกันกินหญ้าเก่งทุกตัว
กินยาเก่งทุกโต้ครับนี่
แม่นแม่น
หมดแล้วครับนี่
สุดนั่นกะประมาณลงได้ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
เนี่ย
กะเท่าแก่กะโทรมา
นั่น2 ชั่วโมงที่สุดที่แล้วแม่นบ่
กะเพิ่นเอาเลย แมนแมนแมน
เนี่ยสุดที่แล้วที่ผมมาทายนั่นแหละครับ
65,000สุดที่แล้ว 65,000 บาทก็คือสุดนั้นหาโต้
65,000 หาโต้
65,000 สุดนี่หกโต้76,000
นั่น
บาท
76,000 บาทเลยครับเร็วๆเด้อครับเร็วๆเด้อ
ถือโต้ ถือตัวละ12,000นิดๆครับผม
นี่ ครับผม
12,000หน่อยๆครับ12,000นิดๆเลย
12,000หน่อยๆครับ
แม่นครับ
ถือโต้ละ 12,000 หน่อยๆครับ
ถ้าเฉลี่ยเป็นตัวนะครับถ้าเฉลี่ยเป็นตัวนะครับกะหมื่นหน่อยๆนะครับกะแบ่งปันพี่แบ่งน้องครับเอาไปเลี้ยงนะครับปลาช่วงนี้นะครับฝนตกดุๆฝนชุ่มๆกะเอาไปกินหญ้านะครับเอาไปเล่มหญ้าในสวนเฮานี่ละนะครับเอาไปตั้งกองตั้งถุงสบายครับกะเกี่ยวเขาแล้วนี่กะสิเป็นโต้ไม้นะครับสุดนี่งามครับพี่ตัวสวยๆนี่ครับงามครับนี่
แมน แมน
เสื่องเด้อมีตัวเสื่องไหนครับพวกนี้นะครับ
บ่ยากครับ
แม่
ง่ายทุกโต้ครับ
แม่นครับ
ของเราเอามานี่ครับ
อันนี้ราคาเกษตรกรนะครับจับต้องได้กาคันสนใจติดต่อ 0987921578 ทาง Facebook กะกิจยากรบุญสาลีกะอ่านฝากพี่น้องชาวเกษตรกรสุขุมทุกคนครับ ที่ต้องการหางัวหาควายไปเลี้ยงนะครับ ตอนนี้กะยังเปิดคือเก่านะครับ เปิดรับออเดอร์ตอนนี้กะน่าจะบ่ด้นนะครับผมเพราะว่าเปิดราคาไปตำแห้งนะครับ
ตำแห้งผมก็ว่าบ่ต้นแท้เพราะว่ามันหกโต้ครับ
เปิด แมนมามันหกโต้76,000 บาทเนาะครับ
76,000 บาทเองครับ
แมน
บ่ต้นแท้ล่ะผมว่า สุวัผมว่าสุดนี้บ่ต้นถอก นี่ครับ
ไอ้บันนี้ ผู้ใดนะครับที่ ที่อยากได้งัวผูไปขุนนะครับที่ว่าโทรมาสั่งผมเด้อ
เออนั่นฟัง
ผมยังหาให้อยู่นะครับที่ว่าหาโตละไอ้8,000นะครับยังหาให้อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้งัวไอ้ตัวผูมันยังแบบว่าไอ้เวียดนามเพิ่นยังสื่อหลายตอนนี้แล้วมันก็เลยแบบว่าราคามันเลยสิขยับได้จังน้อยแต่การหาให้ได้บ่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็สิแจ้งก่อนนะครับที่ว่าเพิ่นโทรมาของไอ้สองบาวิเซียนนี่แหละว่าให้หาตัวละ
อ๋อเพิ่นยังต้องการ อ๋อ
บ่เกิน8,000 บาทนะครับคันบ่เกิน8,000ผมก็สิพยายามหาให้อยู่นะครับผม
อ๋อบ่เกิน8,000เพิ่นว่า
แมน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 กับค่ารถนำรวมทุกอย่างนะครับทั้งค่ารถทั้งค่านั่นก็เพิ่นเอาก็คือว่าเพิ่นอยากได้จักอันร่องเบิ่งจัก10ตัวนะครับแมน
อืม เออ 10โตนี่คือเป็นโตเถิกหมด
แมนครับ10ตัวเป็นตัวเพิ่นเอาไปขุน
เพิ่นสิเอาไปขุนครับ10 โตเป็นโตเถิกหมด
แมนเอาไปเขาสวนเอาไปเขาสวนยาง ก็คือว่า ไอ อายุบ่เกี่ยงนะครับอายุเท่าไรก็ได้ว่าตั้งแต่ว่ามันโตดีๆแน่โตพ่ออันคุ้นได้แน่นะครับ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับช่วงวันหนึ่งแดดมันบดครับ
สวยๆถ่ายง่ายๆ
นี่ช่วงนี้แดดจ้าเลยครับนี่นี่จ้าเลยครับเดี๋ยวเบิ่งจ้าจ้าเลยครับนี่นี่ครับ
คุ้มค่าครับสุดอันสุดนี้คุ้มแมนเพราะว่าผมเปิดราคาไปบ่ค่อยแพงหรอกครับเปิดว่าให้พี่น้องเฮาได้ขายต่อได้นํนะครับเอาไปขายตัวละ14,000
นี่คุ้มค่าครับ
13,000 14,000ก็ขายได้นะครับเป็นกำไรแล้วนะครับสุดนี้นะครับ
แมนแมนแมน นี่นี่
แต่ว่าผมเปิดไว้แค่ตัวละ12,000กว่าบาทนะครับ12,000น้อยๆนะครับ สุดนี้ก็เปิดไว้76,000 บาทกาอันสนใจกาโทรคือว่าสิเขามาเบิ่งคอกก็คือ พิกัดบ้านน้องอึ่งตำบลน้องอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับแต่ว่าไอ้มื้อวานนี่ครับแม่เขามาอยู่สุดหนึงนะครับมาไกลๆบ้านกันนี่แหละครับอยู่แถวไอ้บ้านไกลๆกันนี่แหละบ้านผู้สาวบ้านอย่างนี้ครับก็คือว่ามาแหละมันบ่มีงัวนะครับเพราะว่าผมขายส่งไปหมด
อ๋อ อ๋อ เพิ่นมาเบิ่งคือกันบ่อ๋อเพิ่นมาเบิ่ง
แม่นครับแม่นเพิ่นก็มาเบิ่งบัดนี้พอดีผมขายไปหมดแล้วครับผมไอ้ส่งลูกค้าไปหมดแล้ว ส่งทุกมื้อนั่นแหละครับแต่ว่าทีละโต้สองโต้สินะครับเพราะว่าอันชุดใหญ่กะ บางทีมาปุ๊บก็แยกเอาบางสีผมก็ขายไปเลยสินะครับนี่ก็ชุดกันชุดนี่ขันแยกกะคุยราคากันได้แต่ขันยกไปเลยนี่คือว่า ถูกมากคุ้ม
หันยกเลยคือว่า 70,000 76,000 บาทครับ
76,000 บาทครับ แมน
หันยกนี่ครับคือว่าผมว่าหันยกนี่คุ้มกว่าครับ
76,000แมน คุ้ม
แต่หันโต้สองโต้นี่เราขึ้นอีกได้
มันก็สิคือก็คือว่า
<laughs> เพราะว่า มันต้องหักค่ารถค่าหยังอีก
แมนก็คือว่าเขาตีเฉลี่ยค่ากันนะครับก็คือบอกลูกพี่บอกพี่บอกน้อง พอหักแม่หักบอกพี่บอกน้องบอกคนที่อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายว่าเฮาสิเฉลี่ยใส่กันให้ไปนะครับผมแล้วก็บัดที่นี่พอไปแล้วนะครับพอไปลงแล้วมันก็สิเวลาสิขายเป็นฝูงก็ขายเป็นฝูงไหนนะครับเขาก็ตั้งราคาเองเลยงัวควายเฮานี่เฮาเป็นคนตั้งราคาเองนะครับเป็นคนตั้งราคาเองก็เจ้าก็เอาไปตั้งราคาเลยครับว่าเจ้าสิขายฝูงนี่สิขายเท่าไหร่ขาย 80,000 90,000อนาคตมันขายได้นะครับเพราะว่า
แมน แมนแล้วเว้าถือตัวนี้ แมน
กำไรแน่นอนชุดนี้ผมการันตีเลยว่ากำไรแน่นอนเพราะผมบวกกำไรบ่ค่อยหลายแน่นอนครับ
ปีเดียวกับเป็นกำไรแล้วครับบ่ถึงปีซ้ำ
แมน ก็ผมว่าน่าจะเป็นมันเกี่ยวเขาแล้วน่าจะเป็นกำไรแล้วครับ
เกี่ยว แมนเกี่ยวเขาแล้วเป็นกำไรเลยครับนี่สุดนี้ครับ
แมน นี่มาเบิ่งไทยครับนี่ครับผมมาเบิ่งครับพี่
นี่นี่ นี่ครับเบิ้งไทยเบิ้งไทยเลยครับเบิ้งไทยครับ
แมน
นี่นี่ครับ
แมน
เบิ้งไทยนายหอยเพิ่นให้เบิ้งไทยครับเพิ่นคนมักไทยครับ
มาไทยนี่ไทยไงครับมาไทยเอามาไทยไงไปครับ
<laughs> นี่ครับดีอีแดงนี่งามเฮียงครับดีอีแดงตัวนี้ยังงามเลยครับดีงามยังเฮียงเลยนี่ครับนี่
งาม แต่เพิ่นว่าตัวนี้เป็นลูกหลอดนี่ครับเป็นลูกสติงเล่แต่ว่าบ่มีใบนะมาบ่บอกแมน
แม่น ผมก็คิดว่าแมน
ตัวนี้เป็น
เป็นลูกหลอดแน่นอนครับ
แมนลูกสติงเล่แล้วก็ตัวแดงตัวพุ่น
นี่เพราะมันงามเฮียง
น่าจะเป็นลูกพริกแดงบ่ครับตัวพุ่นพริกแดงคือปีศาจแดงนี่แหละอันต้นกินหญ้าอยู่แดงๆเห็นไหมครับ
แมนแมนแมนครับ
สิมีสองตัวเนี่ยที่มีใบครับผมสิบอกให้
นั่นนั่นครับนั่นนั่นครับ นั่นนะ
แม่นๆ
นี่แหละครับ ผมว่าเพราะว่าผมก็ใส่พริกแดง กับอันนี้อีหยังก็ ที่
ไปกับอันตัวนี้ลูกสติงเล่ครับ
นี่แมนอยู่ครับเพราะว่าหัวผมก็ใส่คือกัน
สติงเล่ล่ะครับ
มันจังซี่แหละครับแมน
ตัวนั้นผมจำไม่ได้เพราะว่าใบมันอยู่ในรถผมมันปีศาจแดงหรือว่าอันนั้นพริกแดงแหละครับตัวนั้นกินหญ้าแดงๆอ่ะตัวนี้แดงเป็นแป้นครับ
แมน หันบ่ปีศาจแดงกับพริกแดงตัวพูนเลยครับตัวพูนครับ
แมนครับนาจะนะเพราะมันมาส่งพันธุกรรมมา
สูงสูงนู่นครับ
แมนข้างหลังผมครับกินหญ้าเก่งๆครับแมน
นี่ นั่นแหละครับ นี่แหละครับ ของนายหอยครับ มีแต่งามๆมีแต่สวยๆครับ
กะ แมนโทรมาคุยได้มันเฒ่าแม่อยู่เขมราช สุดนี้พ่อได้ส่งให้เบิ่งเด้เพราะผมว่าให้กินหญ้าอิ่มๆก่อนผมจังสิอันถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่ง
นั่นละ
กะโทรมาจากสองบาวิเซียนนะครับเพิ่นว่าอยู่เขมราชเพิ่นว่าไอ้
นั่น
คันใดงัวมาสี่หาโต้หกโต้เจ็ดโต้ก็ได้เพิ่นว่าสินะส่งให้แม่เบิ่งแต่คันสมมุติว่าเพิ่นสิเอาเพิ่มเอาไป10โต้คือเพิ่นว่าให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับว่าเพิ่นสิสนใจบ่แต่ว่าอันบ่ให้ถ่ายบอกตรงๆว่าผมบ่ให้ถ่ายรูปเพราะว่าผมเพิ่งลงมาฮอด
เออเพิ่นยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่า
ผมกินข้าวผมก็ลงมาหน้าครับสู่ทุกคนล่ะ
ผมมาจ้องแล้วครับ ผมมานั่งถ่าเลยครับ
กะขอบคุณ
ผม
ผมขอให้เครดิตก่อนเครดิตเบาวิเชียนนี่ล่ะคือว่าสุดนั้นก็บ่ฮอด2ชั่วโมงนะครับก็คือจบเลยปิดให้ลูกค้าไปเลยนะครับให้เฒ่าแก่มันไป
แม่น เพราะว่าผมถ่ายแล้ว ผมก็เอาลงเลยครับนี่
แม่นก็คือสุดนั้นไอ้ผมเปิดไว้65,000นะครับ 5ตัว
ครับผม
แต่ตัวนี้76,000 6ตัวนะครับจับ
76,000เลยครับหกโต้ครับ
แมน 6ตัวเด้ถึงตัวละ12,000นะครับ กะราคากะโทรมาคุยกันได้นะครับขันบ่ใกล้แห้งผมกะ
แม่นครับ
ส่งครับส่งหอดเทือนหอดบ้านคือเก่านะครับผม อันนี้ส่งนี่ราคาขันทั่วขันราคาทั่วภาคอีสานเลยนี่76,000 ขันใกล้ๆนี่ก็ส่ง
ฟังครับ 76,000ครับ
76,000 บาทนะครับ
ทั่วภาคอีสานเด้อครับ
แมนส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับโทรมาคุยกัน
ส่งฟรีเด้อครับ ภาคอีสานส่งฟรีเด้อครับนี่ครับ
แมน ส่งฟรีเลย
งามๆเด้อครับนี่
แมน
นี่ ฟังของเบาโยเพิ่นเว้าเด้อครับเด้อฟังดีๆ76,500 บาทครับ นี่
76,000ครับเอา 500 แมนเอา76,000 พ่อบ่เอา500ดอกเอาสำนันละเอาครับผม
ครับ 76,000 บ่ โอ้ บอกว่าเอา 76,000โอ้ย
76,000ครับผม
ก็อยากได้ขึ้นอีก500นะ
<laughs> แล้วเสียวคาตาอยู่ <laughs> บ่ไปยังบ่พิเศษบ่ยากบ่ยากกันดอกครับผม
นี่ นี่ครับมีแต่ตัวงามเลยครับ แต่ละตัวดีครับเบอร์ที่ละมันงามดีๆนี่เฉพาะตัวนี้ก็สุดยอดเลยครับนี่ครับแบบ
สวยสวย
พูน
สวย
ครับ
นี่ถ่ายใหญ่ๆครับ
พูนบักไทยใหญ่ๆพูนครับดีผมสิให้เบิ่งนี่บักตีนี่นอนครับดี
อนาคตแม่บอก
เล่ผสมเลยครับดีบ่แม่นเล่น้อยได้นี่ครับเล่ใหญ่เลยครับนี่
ถ่ายหน้าๆครับแต่เนื้อนี่ก็ได้นะเนื้อนี่ก็ได้
นี่หนา เนื้อนี่ก็ได้
แมนเนื้อนี่ก็
เนื้อนี่บ่ต้องว่าถึงได้อยู่แล้ว
พวกนี้พันธุกรรมทรงพันธุกรรมดีครับ
แม่นครับนี่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ดิ
เบื้องเหนือเบื้องหนัง เป็นแม่บอกเป็นแม่พันธุ์ครับผม
แม่ นี่ครับแน่นอนครับตัวนี้นี่แน่นอนเลยล่ะนี่
ประจำขอกประจำไอ้ฟาร์มแล้วครับ
นี่ นี่เบิ้งเด้อครับนี่ผมให้เบิ้งแบบจ้าๆเลยนี่ผมมักงัวตัวนี้
ถ่ายใหญ่แฮะ
นี่ครับ
หนังนะ
หนาขนาดเจ้าของเพิ่นยังมักครับ เด็กเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็มัก เพิ่นว่าบ่าววิเชียรตัวนี้งามแฮงเพิ่นว่านี่ครับเบิ่งที่ละครับเบิ่งจ้าๆครับบ่าวโยฮ้อนแดดแล้วครับตอนนี้ขยายคอกเด้อครับขยายคอกอย่างใหญ่เลยครับผมบอกไปก่อนเพราะว่าเพิ่นสิรับสุดใหญ่มาอีกครับ
นี่แหละครับว่าสิ เพิ่นสิเอาคุ้งมาถึงมาลงครับตัวนี้
สิเอางัวถึกมาลงพร้อม
พอเพิ่น
นี่ครับเพิ่นขยายคอกผมสิให้เบิ่งนี่ครับขยายคอกมาเป็นจังซี่เลยครับนี่ใหญ่กว่าเก่าครับ
ไงไป
นี่จากใหญ่กว่าเก่าครับนี่ครับ กำลังเฮ็ดครับนี่ขยายคอกนี่ขยายคอกเพิ่มขึ้นอีกครับนี่ของบ่าวโย่ได้นี่ครับ นี่แหละครับธุรกิจดีครับ
บอทำอะไรดีนะ
นี่ครับ นี่นะนี่เลยครับเนี่ยมีแต่ต้องงามเลยครับ
กะสิเอามาไว้เพื่อพี่เพื่อน้องแหละครับบ่ได้ว่าอันนั้นเอามาไว้เก็บสวยๆกันว่าสิบ่ได้เก็บดอกไว้
แต่เรา
จะบอก
บ่เลี้ยงได้ครับ
บอผม
เราบ่เลี้ยงเพราะว่าเราหาให้
กับกะเลี้ยงมีบ่ก็อยู่ขอกเทิงขอกอยู่เฮือนมีครับ
คอกอยู่เฮียนนั้นเราเลี้ยงแท้แต่ไปแตะของเขาบ่ได้ครับ นั่นเลี้ยงคือแท้คอกอยู่เฮียนนั้นแตะบ่ได้ครับ เพราะว่า
กะอันนั้น พี่น้องนะครับตอนนี้ผมสิอยากให้เป็น
หูอย่างงามเลยตัวนี้อย่างงามเลยบ่โยว่าไปนี่งามแฮง
แบบว่า เป็นบุญคือว่า บางเทื่อ บอกยังไงล่ะเป็นบุญคือว่าพี่น้องแหมที่เพิ่นได้มาโทรมาบอกกันแหมบัดเพิ่นมักน้ำใจกันนะครับบางเทื่อผมก็บ่ได้เอามาสู่บาทดอกคือว่าผมก็เป็นจังบุญอยู่เพิ่นก็ซอยหนุนแหมครับก็คือว่าซื้อบางเทื่อ
แม่น
ได้บ่ลูกหล่ะได้บ่ให้แม่ไปเลี้ยงสาปันแม่ไปเลี้ยงสาราคาคุยกันได้เด้อลูกพี่
นี่ นี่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 ฟัง
คุณพี่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับลูกพี่หรือว่าลูกน้องอิหยังก็สร้างเถอะ
<laughs>
โทรมาโลดนะครับเพิ่นเอิ้นมาว่าลูกพี่ให้ผมเน็ตท่านเท่านี้
เออโทรเลยครับ เออ
อันบอกไปก็ได้ซ่าๆคอยบอกกันอันผมแบ่งให้อยู่แล้วนะครับ
แมน แมน
อันบัดนี้ให้มาเบิ่งก่อนให้มาเบิ่งอยู่ข้อก่อนกันก่อนตัดสินใจซื้อแล้วก็อีกอย่างหนึงอย่าลืมคือว่าก่อนที่ซื้องัวนะผมโทรมาก่อนก็ได้นะครับโทรมา
ถูกต้อง
ข้อเห็นหน้ากันว่างัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นของตัวนี้ตัวนี้เนี่ยครับ
แมน
ว่ามันแมนบอต้องปกบอ
นี่
ตามที่ว่าบอวิเชียนทายลงไปนี่มันหกโต้นี่มันแมนบอ
แมน
ผมสิบอเสียบงัวไปให้พี่น้องครับ
ครับ
ผมสิ
บ่มีเสียบครับ
บอ
บ่าวโยบ่มีเสียบครับนี่ของแท้เลยล่ะดิครับ
สิว่า ชุดนี้ขายให้เจ้านี้แล้วบัดนี้สิเอารูปเก่ามาขายแล้วก็ไปหาตัวอื่นมาใส่ให้บอครับ
บ่มีครับเจ้าสัน
ชุดไหนผมก็จะขายตามชุดนั้นนะครับนี่แม่นครับผม
แมนเพิ่นสิขายจังซี่เลยครับสิขายจังซี่แบบทุกแบบครับ
ครับ แล้วก็เวลาโทรมาคุยกันนี่ผมมาคืออย่างหนึ่งคือไม่ได้คนแบบอัธยาศัยดีๆผมขอพูดในไลน์ครับที่ว่ามีแต่คนบอกแบบมันม้วนๆโรมาหาบอกครับพี่หาให้แบบนี้หนูได้บ่จะสีให้หนูได้บ่ผมก็สิพยายามหาให้ทุกคนครับให้มาตามออเดอร์ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เขาแย่งกันซื้องัวหลายผมบอกตรงเลยว่าตอนนี้แย่งกันซื้องัวหลายงัวเถือกซื้อหลายงัวแม่ตอนนี้เขากำลังเริ่มเก็บกันครับเพราะว่าอีกบ่
แมนเพราะว่าจัดตั้งรัฐบาลเลย
ถูกต้องครับแล้วก็ที่
เนี่ยจัดตั้งรัฐบาลเลยครับ
สีมีเงินนี้จะตอนเนี้ยบาทที่ดิ
บัดนี้ <laughs> แม่นสิแพงขึ้นได้งัวผมบอกไปก่อนเอาแล้วไดบัดนี้
ก็เลยสิเริ่มเกินเพราะว่า แมนมันเริ่มมีราคานะครับบาวิเซียนครับผม
เจ้าต้องเผาซื้อไว้ได้บ่ขนาดนั้นนะผมบอกไปก่อนอย่าลืมว่าจัดตั้งรัฐบาลแล้วแล้วได
แม น บานี้ก็โทรมาปรึกษากันก็ได้ ปรึกษาว่าอยู่ขอกเป็นจังสันเป็นจังสี่โทรมาหาผมก็ให้คำแนะนำให้เพราะว่าประสบการณ์ดีกว่าเนาะ
แมน แมนประสบการณ์เราหลายบ่โย
กับผมกับสิพ่อได้ปรึกษาแนะนำให้อยู่ว่างัวเป็นจังสันสิงัวเป็นหยังคือขี่ไรหากไอ้
แมนแมน
อันยื่นอืดยื่นหยังสิ
นี่
ครับผมก็สิ
นี่ผมกล้ารับประกันเลย เห็นว่างัวจังซี่นี่นะหันเล่าสิให้อ้วนนะบ่ถึง3 มื้อผมว่าผมหูดีครับเพราะว่าผมมาทายผมหูเลย
แต่ว่า
เราสิบอกวิธีเลยล่ะครับ
แม่นๆกินแบบได้สิให้อ้วนนี่บ่
กินแบบใดสิให้อ้วนครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าผมเพิ่งเอาเขามาเนาะบอก
แม่นเพิ่นกำลังเอาเขามา
ผมเพิ่งเอาเขามา
เพิ่นกำลังเอาเขามามื้อนี้ล่ะครับ
แม่น
เอาเขามามื้อนี้แล้วก็ผมก็มาทายเลยครับ
แม่น
เออนี่ล่ะครับ แต่ถามว่าบ่ถึง3 มื้อผมกล้าเว้าเลยว่าอ้วนหันอยู่ในลาว
แม่น
แป๊บเดียวครับเพราะว่าหญ้าเราบ่อึดดีๆเต็มอยู่ ทั้งหญ้าทั้งหยังเต็มหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับนี่เจ้าเบอร์เบอร์ที่เรามีแต่ต้นงาม
โทรมาคุยกันก็ได้ว่าไปเป็นหยังอยู่ในขวางสิงว่าจอยแม่โทรมาหาผมก็ได้ผมเสียคำแนะนำให้ว่าเลี้ยงในสิอ้วนไว้จังซี่นะครับ
เอาสุดท้ายนี่บ่าวโย
กะสุดท้ายนี่ขอฝากพี่ฝากน้อง ในสุดหกตัวนี้ผมแบ่งให้พี่ให้น้อง เอาไปเลี้ยง เอาไปเป็นทุน เอาไปเป็นมรดกให้ลูกให้เต้านะครับ
นี่แน่นอนครับ
เลี้ยงไว้ลูกอยู่นอกซื้อไว้ถาลูกกลับมาจากนอกไงผู้ดีผสมได้
แมน
กะหกโต้นี้เปิดในราคาเกษตรกร
บอก
76,000 บาท
นี่ครับ
บริการส่งฟรี
ถือได้ครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับ บริการส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
อืม
และกะคันซีเบิงตัวจริง แนะนำให้ add ไลน์ 0987921578 หรือ Facebook กิจยากรบุญสาลี ขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้อง ที่ติดตามรับชม และก็มาติดตามใน Facebook ติดตามในอันไลน์ในอันของบาวิเซียน
สองบาวิเซียน
ในไอ้ Facebook หรือว่าใน
ครับผม
YouTube นะครับของบาวิเซียนนี่แหละขอบคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบคุณหลายๆ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลครับ สุดท้ายนี่ผมสิให้เบิ่งอีกรอบนึงครับงามๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิเอาผักออกไปหน่อยนึงครับ นี่ครับพูนมีแต่ถ่ายนี่ครับมีแต่ต้นงามครับ นี่ครับนี่แหละครับ มีแต่ต้นงามอีดีครับ สุดท้ายนี่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยเด้อครับ ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลสวัสดีครับ